อืมเอาเขาบอกว่าครอบคลุมแล้วอะเนาะมันครอบคลุมแล้วก็ค่อยไปตีความกันแล้วกันทีนี้ พอไปตีความแบบนี้เนี่ยมันก็เลยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ในระบบอ่ะผมเขียนก่อนนะ เอาตามนี้แล้วกันเนาะ กลุ่ม ในระบบอ่ะขออนุญาตเขียนนะกับนอกระบบนี่ เขียนอย่างนี้เข้าใจกันเนาะเราจะได้ไปพร้อมกันได้อ่ามันกลับหัวหรือเปล่านะอ่ะในระบบกับนอกระบบไม่กลับหัวด้วยครั้งนี้ถูกไหมฮะในระบบที่คุณจะได้มีอะไรบ้างอ่ะหลายคนเริ่มเขียนมาตรามาแล้วถูกต้องครับในระบบก็คือมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบนี่ฮะ คุณได้แน่นอนฮะมาตราสามสิบสามอ่ะฝั่งนี้อีกอ่ะสามสิบสาม สามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบย้ำว่าเฉพาะเฉพาะสิบจังหวัดนะ คนบอกโอ๊ยจังหวัดอื่นก็เดือดร้อนเหมือนกันเอาเขาให้เฉพาะสิบจังหวัดเพราะว่าสิบจังหวัดก็เป็นมาตรการกึ่งล็อกดาวน์ถูกไหมฮะทีนี้มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบสามก็มีการแยกย่อยไปอีกเราไปพร้อมกันเราไปด้วยกันมาตราสามสิบสามซึ่ง โรงงานปิด อ่ะ มาตราสามสิบสามที่โรงงานปิดเห็นไหมฮะเห็นตัวเลขไหมมาตราสามสิบสามคุณทำงานโรงงานคุณทำสถานประกอบการแล้วโรงงานของคุณมีผู้ป่วยโควิด ผู้ป่วยโควิดเสร็จปั๊บติดติดสั่งปิดโรงงานคุณจะได้อะไรคุณจะได้รับเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ประกันสังคมจ่ายให้อันนี้น่าจะรู้อยู่นะมาตราสามสิบสาม ถูกไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่ะอันนี้ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทสมมุติสมมุติสมมุติคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทคุณก็ได้ ห้าพัน บาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง หนึ่งหมื่น บาทได้ ห้าพัน บาท หมื่นสองพัน คุณได้หกร้อยบาทอ่ะโรงงานคุณปิดคุณได้ไปละหนึ่งเด้งประกันสังคมมาตราสามสิบสามจะได้เด้งที่สองก็คือเป็นเงินเยียวยา ครั้งที่แล้วครม.เนี่ยอนุมัติให้ สองพัน แต่ครั้งนี้เพิ่มให้อีกห้าร้อยก็จะเป็น สองพันห้าร้อย บาทเห็นไหมฮะ <coughs> โรงงานคุณถูกปิด คุณได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนไปละ อันนี้จ่ายแค่เงินเดือนเดือนเดียวนะเดือนเดียวนะไม่ใช่ทุกเดือนนะแล้วคุณยังได้เยียวยาเพิ่มเติม สองพันห้าร้อย บาท สูงสุดของเงินเดือนคุณเขาจะจ่ายไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทมิฉะนั้นมาตราสามสิบสามคุณจะได้รวมแล้วถ้าโรงงานคุณปิด โรงงานคุณปิดนะ โรงงานคุณปิดและคุณอยู่มาตราสามสิบสามคุณจะได้เด้งสองเด้งรวมแล้ว หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันอ่ะสำหรับมาตราสามสิบสามนะแล้วบางคนถามว่าพี่อนุวัฒน์แล้วคนที่โรงงานไม่ปิดล่ะคนที่โรงงานไม่ปิดคุณจะได้เยียวยา สองพันห้าร้อย บาทด้วยกันครับอ่ะโอเคนะ คนที่โรงงานไม่ปิดคุณจะได้ สองพันห้าร้อย บาทจบเคลียร์ถูกไหมเท่ากับว่าประกันสังคม คนที่โรงงานปิดและ อยู่ในพื้นที่สิบจังหวัดนี้คุณจะได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทจบนะสำหรับมาตราสามสิบสามคนถามว่าอ่ะสิบสี่วัน สองพันห้าร้อย บาทมาตราสามสิบสามอันนี้ต้องไปว่ากันกับประกันสังคมคุณติดต่อประกันสังคมของคุณได้เลยนะฮะเขาจะมีคำตอบให้เอามาแล้วครับอ่ะเขียนมาแหมยังกระใบหวยนะมาตราสามสิบเก้าล่ะคะมาตราสี่สิบคืออนุวัฒน์อธิบายหน่อยมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบอ่ะมาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบฟังทางนี้นะครับสำหรับมาตราสามสิบเก้าขออนุญาตอ่านโพยหน่อยอ่ะโพยผมวันนี้ปวดหัวมากมาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบสำหรับมาตราผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบสัญชาติไทยแล้วยังประกอบอาชีพในปัจจุบันอยู่ยังประกอบอาชีพในปัจจุบันอยู่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนะครับคุณจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทครับอ่ะนี่นะมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบที่อยู่ในระบบประกันสังคมคุณจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทอืมอ่ะสามสิบสามอ่ะผิดฝั่งสามสิบสามจบนะเคลียร์นะสามสิบสามจบเคลียร์นะถูกไหมสามสิบเก้า สี่สิบที่อยู่ในระบบประกันสังคมเคลียร์นะคุณได้ ห้าพัน ถูกไหมอ่ะสามสิบสามบอกไปแล้วนะสามสิบสามบอกไปแล้วสั่งหยุดเกินเก้าสิบวันแล้วค่ะจะได้อะไรสั่งหยุดเกินเก้าสิบวันอ้าวจริงสิข่าวดีๆแบบนี้แล้วแล้วขอบคุณอ๋อขอบคุณอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้น่ะได้ข่าวว่าทางประกันสังคมกำลังคุยกันพอครม.ออกมาปุ๊บผู้ใหญ่กระทรวงแรงงานกับประกันสังคมกำลังคุยกันอยู่ว่ารูปแบบของการให้การจ่ายการอะไรยังไงอันนี้บอกก่อนอันนี้คือคนที่อยู่ในระบบอ่ะฝากแชร์ให้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับทุกคนที่อยู่ด้วยขอบคุณ สามสี่ หมื่นคนที่ดูอยู่ตอนนี้เหมือนแม่น้ำหนึ่งเลยอ่ะเหมือนแม่น้ำหนึ่งมาใบ้หวยแล้วคนเข้ามาดูเยอะอ่ะสามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบที่อยู่ในระบบค้าขายก็หนักค่ะอ่ะในระบบไปแล้วในระบบไปแล้วอ่ะมาทีนี้มาทีนี้แหละคนอยากฟังอันนี้นอกระบบแล้วนอกระบบเนี่ยได้แค่หนึ่งเดือนครับได้แค่หนึ่งเดือนก่อนเบื้องต้นได้แค่หนึ่งเดือนก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดมันจะรุนแรงมันจะเลวร้ายมันจะอะไรไปมากน้อยขนาดไหนถูกไหมอ่ะสามสิบสามเคลียร์แล้วนะสรุปสามสิบสามก็คือคนที่ปิดโรงงานแล้วคนได้รับเยียวยาสูงสุดจะได้เงินจากการเยียวยาครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทส่วนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบสูงสุดได้ ห้าพัน บาทนะครับตอนนี้ประกันสังคมกำลังคุยกันอยู่ว่ารูปแบบเนี่ยจะโอนให้ยังไงโอนให้วันไหนค้าขายก็หนักค่ะคุณหนุ่มแล้วนอกประกันสังคมทำยังไงนอกประกันสังคมมันจะวุ่นวายมันจะลุงลังนิดหน่อยใช้คำนี้เลยนะฮะอ่ะแมลง